สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะ มาทำกับข้าว สูตรทางบ้านๆนะครับ สูตรทางบ้านผมครับ แถว Suphanburi นะครับ เป็นแกงป่าครับ ผมจะทำแกงป่ากบครับ ใส่ มะเขือพวงกับเห็ดฟางนะครับ ครับเรามาดูวัตถุดิบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็แรกก็ กบครับกบที่ทำมาแล้วนะครับ ไปซื้อจากตลาดมาเมื่อเช้านี้ครับ แล้วก็ เราจะใส่อะไรครับ ใส่ผักจะเป็นครับ มะเขือพวงครับเขือพวงอันนี้ครับปลูกอยู่หลังบ้านนะครับ มันไม่ได้ปลูกกับขึ้นเองครับดกครับ แล้วก็ใส่อะไรอีกครับ ใส่เห็ดครับเห็ดฟางครับ เครื่อง ที่จะใส่ประกอบครับ ตัดขาวครับก็มี กะเพรานะครับใบกะเพราครับ มี พริกไทยครับ ก็มีกระชายนะครับ ครับต่อไปครับมาดู ครับเครื่องแกงมีอะไรบ้างครับ เครื่องแกงครับ เครื่องแกงเราจะใส่อะไรบ้างครับ ก็จะมีพริกแห้งครับ พริกแห้งก็แช่น้ำก่อนนะครับ เราจะได้ตำง่ายๆนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ ก็พิจารณาครับสำหรับผมนี่ผม ผมใส่พริกอยู่ประมาณครับสามสิบห้าเม็ดนะครับครับ แล้วก็ อันต่อไปก็คืออันนี้ครับ ข้าวเบือครับบ้านผมเรียกว่าข้าวเบือเนาะครับ แถวภาคกลางครับข้าวเบือก็คือเอาข้าวสาร ข้าวสารเข้ามาแช่น้ำนะครับ มาแช่น้ำมันอ่อนครับ เรา เพื่อเราจะตำกับพริกพริกแกงนะครับ ข้าวเบือ คุณสมบัติข้าวเบือก็จะทำให้ พริกแกงของเราครับ เข้มข้นนะครับ ต่อไปก็ครับมะกรูดนะครับมะกรูดเราจะเอา เอาเฉพาะผิวมันนะครับ ปอกเอาผิวบางๆครับเอาผิวแล้วก็มาหั่นๆตำใส่เครื่องแกงนะครับมะกรูดมีข่าครับข่า ตะไคร้ครับตะไคร้แล้วก็ หอมครับหอมสักประมาณสักสองหัวครับหอมแดง ครับ แล้วก็กระเทียมสัก สักสี่ห้ากีบนะครับเน้น ถ้าเป็นแกงคั่วแกงเผ็ดแบบนี้นะครับ ก็เราจะใช้กระเทียมมากกว่า มากกว่าหอมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น แกงส้ม ครับแกงส้มเราจะเน้น เน้นหอมมากกว่ากระเทียมนะครับ จะจะจะกลับกันครับ แกงส้มก็จะเพิ่ม เพิ่มกระชายครับอีกครับ กระชายเยอะๆสักหน่อยกระชายสัก แปดแง่งเก้าแง่งเลยครับใช้หอมๆหน่อยก็ ตะไคร้สักต้นนะครับถ้าแกง แกงส้มนะครับครับครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ ครับพริกแกงครับเกลือครับเกลือใส่สักประมาณสักครึ่งช้อนแกงนะครับ เพื่อให้เครื่องแกงเรามันเข้ากันนะครับเข้าพริกเข้าเกลือครับ ครับแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับถ้าใคร มีเครื่องบดครับ ก็ตำพอแตกๆแล้วก็เอาไปใส่เครื่องบดได้นะครับเครื่องเครื่องบดเครื่องปั่นผลไม้นะครับก็ได้นะครับ ใส่น้ำสักหน่อยนะครับมันได้ปั่นง่ายๆแล้วก็ ใส่กะปิด้วยนะครับกะปิกะปิเราใส่ใส่ตอนตอนก่อนจะเข้าเครื่องปั่นนะครับเอากะปิใส่สักประมาณสัก หนึ่งช้อนชานะครับไม่ใส่มากไม่เน้นกะปินะครับ ถ้าเป็นแกงป่าถ้าแกงคั่วเอ้ยถ้าเป็นแกงส้มนะครับแกงส้มเราจะเน้นกะปิเยอะๆนะครับ ครับ ถ้าไม่ใครไม่มีเครื่องปั่นเราก็ตำเอาครับตำให้จนจนละเอียดนะครับจนเหนียวนะครับ ก็ได้เหนียวประมาณนี้นะครับ ฟัง ตำดูเรารู้จักครับมันเหนียวมันก็จะเป็นหนืดๆครับ ก็ใส่กะปินะครับกะปิสักนี่ครับประมาณนี้นะครับพอครับ พอได้หอมๆนะครับหอมสักหน่อย ครับใส่กะปิแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะครับ เราตำครับ เครื่องแกงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาน้ำมาใส่จะเพิ่งใส่มากนะครับตอนแรกเพราะว่า เราจะเอาพริก แกงครับ ไปต้มมันเดือดก่อนนะครับ ครับเราจะใช้กระทะนะครับ ครับน้ำประมาณนี้ก่อนนะครับ ครับพริกมันละลายไม่หมดก็ครับ ครกอย่าเพิ่งล้างครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวถ้าเราเติมน้ำแล้วก็ เอาน้ำมาใส่ในครกครับก็ละลายละลายไอ้ที่มันติดติดครกอยู่ครับเอา เอามาใส่ต่ออีกนะครับถ้าเราต้องการเพิ่มน้ำครับ น้ำแกงครับเราเดือดเลยนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงสักหน่อยนะครับ ผมจะใส่เครื่องปรุงรสครับประมาณนี้นะครับประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับแล้วก็ น้ำตาลสัก หนึ่งช้อนแกงนะครับเพื่อให้ รสชาติกลมกล่อม ใส่ไปก็คนๆให้มันละลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าพริกแกงเราจะมีฟองครับฟองแดงๆ ฟองพริกนะครับเราต้องตักออกนะครับ ถ้าไม่ตักออกมันจะเผ็ดนะครับ ครับตักออกหมดแล้วก็ ใส่กบเลยนะครับกบแรกครับน้ำเดือดๆอย่างนี้นะครับ มันจะได้ไม่คาวนะครับ ค่อยตักใส่ครับไม่ต้องเทก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ก็ใส่ให้ ให้มันทั่วๆครับ มันได้ เนื้อกบมันจะได้ จมน้ำแกงนะครับ จะเพิ่งคนนะครับปล่อยสัก ครับเอาปล่อยไว้สักหน่อยก่อนครับให้มัน แต่ว่าก็กดได้ครับค่อยๆกดให้เนื้อกบมัน มันจมน้ำแกงนะครับ เพื่อไม่ให้มันขาวถ้าเราถ้าเราไปคนใส่ปั๊บคนเลยก็ มันจะทำให้ขาวได้นะครับแต่ส่วนมาก แกงป่าครับแกงเผ็ดแกงคั่วแบบนี้มัน กลิ่นคาวไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า เครื่องเทศเครื่องแกงเราเราเข้มข้นนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักหน่อยก่อนครับค่อยค่อยคนนะครับ พริกแกงเดือดเลยครับเดือดครับเห็นแล้วก็คนได้ครับคนกบให้มัน ทั่วถึงให้ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับให้กบให้มันสุกทั่วๆกันนะครับ ครับรอรออีกสักพักครับให้กบสุกดีครับค่อย ค่อยใส่ เห็ดฟางครับกับมะเขือเทศนะครับ กบสุกแล้วนะครับเราก็ใส่ผักเลยครับใส่ ใส่ เห็ดฟางครับผม ครับคนได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับ เห็ดฟางมัน มันไม่ขาวครับไม่เหมือนครับเราสามารถคนได้เลย ครับมะเขือก็ใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยชิมดูครับว่าเผ็ดมากไหมครับถ้าเผ็ดมากเราก็เติมน้ำอีกนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน้ำแกงจะเข้มข้นนะครับ น้ำไม่เยอะ ครับ ครับ ใส่กระชายเลยครับกระชายกระชายซอย ชายซอยครับ พริกไทยอ่อนครับ ครับกะเพราไว้ใส่ตอนเราเราจะปรุงครับสุดท้ายครับ ใส่กะเพราแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ อันนี้ก็ชิมได้นะครับลองชิมดูว่า รสชาติเข้มข้นไหมครับถ้าเข้มข้นเราก็เติมน้ำนะครับ อืมก็เข้มข้นนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเติมน้ำอีกสักหน่อยนะครับ เผื่อ สมาชิกในครอบครัวที่กินเผ็ดไม่ได้ครับ แล้วก็เอาน้ำในครกที่ ครกที่เราตอนแรกที่เรายังไม่ทันได้ล้างเราเอาน้ำใส่ไว้นะครับ เพื่อเอามาเติมครับ ค่อยๆเติมไปอย่างนี้ครับ คงให้ แกงมันเดือดอยู่นะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบเผ็ดมากก็เติมน้ำไปมากๆนะครับ จะชอบเผ็ดมากๆก็ น้ำน้อยๆครับแค่นั้นนะครับไม่มีอะไร ครับลองคนๆแล้วก็ลองชิมดูครับว่า ความเผ็ดโอเคไปครับ ปกตินะครับแกงวันนี้ก็ต้องเผ็ดนะครับนั้น เหมือนสูตรคล้ายๆทางภาคใต้ครับแกงป่า เขาก็จะชอบรสชาติที่เผ็ดนะครับคนใต้ชอบกินเผ็ด ส่วนผมก็คนภาคกลางครับคนสุพรรณครับก็ชอบกินเผ็ดเหมือนกัน ครับโอเคครับก็ไม่เผ็ดมากนะครับ ก็เราใส่น้ำปลาอีกสักหน่อยครับตอนแรกเราใส่แค่เกลือ นิดเดียวนะครับเอาเผื่อไว้ใส่น้ำปลาครับน้ำปลามันก็ น้ำปลาปรุงรสครับ ก็จะมีเพิ่มกลิ่นหอมของของของแกง ได้ ครับโอเคครับเห็ดน่าจะสุกแล้วครับเรา ใส่กะเพราเลยครับ กะเพราโรยหน้าเลยครับใครชอบหอมมากก็ใส่เยอะนะครับ ไม่ชอบ กินกะเพราก็ใส่น้อยๆนะครับแต่แต่ก็ต้องใส่นะครับเพราะว่า แกงป่าแกงคั่วของคู่กันครับใส่กะเพรา ครับเราก็ทีนี้เราก็ดับปิดแก๊สได้แล้วครับ ครับคนกะเพราให้มันเข้ากันนะครับ จะหอมกะเพรานะครับ ครับโอเคแล้วครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ